โครงการของเรามีเป้าหมายที่จะทำกับเด็กเยาวชนในระบบการศึกษาเป็นหลัก ก็คือน้องๆที่เรียนอยู่ในระบบมหาวิทยาลัย ตลอดจนถึงน้องๆกลุ่มพิเศษ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีประเด็นปัญหาแตกต่างกันไป น้องๆในแต่ละกลุ่ม สามารถที่จะร่วมกันคิดโดยใช้กระบวนการความเป็นประชาธิปไตยในกลุ่ม สวัสดีครับ ผมสิทธิชัย ซาวคำเขตครับ หนานบูมครับ มาจากมูลนิธิภูมิพลังชุมชนไทย ซึ่งทำโครงการพัฒนาเครือข่ายเยาวชน สร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมภาคเหนือ โครงการของเราทำกับเด็กในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือ ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 15 ขับเนาะ 15 กลุ่ม ในส่วนของเด็กเยาวชนที่รับทุนจากเราไปอีกทีหนึ่งในการไปดำเนินงานกิจกรรมแต่ละที่เนี่ยเขามีส่วนในการที่จะออกแบบกิจกรรม และจัดการตัวของเขาเอง คือเรามุ่งเน้นการเป็นผู้ที่จะปูสื่อปูศาสตร์สำหรับให้น้องๆเขาไปทำกิจกรรมร่วมกัน ในประเด็นที่น้องๆเขาสนใจในแต่ละพื้นที่ โดยเราเน้นที่จะให้น้องๆได้พัฒนาตัวเอง พัฒนากลุ่ม และไปลงทำกับพื้นที่ชุมชนต่างๆ ตัวอย่างเช่นเด็กที่มหาลัยราชเชียงราย เด็กกลุ่มนี้มองว่าอยากจะไปเติมเต็มอะไรสำหรับผู้สูงอายุ โดยใช้ผู้สูงอายุเป็นหลักในการทำกิจกรรม เขาจะออกแบบร่วมกัน เช่นกิจกรรมเล่นหัวคนเฒ่า เป็นกิจกรรมที่ชื่ออาจจะดูรุนแรงไงไม่รู้ แต่เด็กไปคิดกิจกรรมนี้มาเพื่อที่จะให้มีโอกาสเข้าไปใกล้กับตัวผู้สูงอายุ เล่นหัวคนเฒ่าก็คือเขาใช้กิจกรรมในการย้อมผม ได้พูดคุยกับคนเฒ่าว่าคนเฒ่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างอยู่บ้านกับใคร สิ่งที่เราเห็นคือเด็กได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ หลายกลุ่มพอไปทำได้สักประมาณครึ่งโครงการ เอ๊ะมันไม่ work กลับมาร่วมกันออกแบบกิจกรรมใหม่เป็นต้น การที่เด็กใช้ความเป็นประชาธิปไตย การที่เด็กใช้ความมีส่วนร่วมเป็นหลักในการทำกิจกรรมร่วมกัน เป้าหมายหลักของเราเด็กจะต้องเป็นคนที่รู้สึกตื่นรู้ขึ้นมาที่จะทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนของตัวเอง ต่อสังคมของตัวเองที่ตัวเองอยู่ เพื่อที่จะร่วมกันสร้างสังคมที่มันเป็นสุขร่วมกัน นี่คือสิ่งที่เราต้องการเห็นเนาะสสนี่ถือว่าเป็นหน่วยงานหลัก รู้สึกว่ามีหน่วยงานต่างๆเนาะพร้อมที่จะให้การพัฒนาในทั้งตัวเราและตัวเด็ก และนอกจากนั้นเขายังมีศูนย์วิชาการอะไรอีกเยอะแยะที่สามารถให้เราค้นคว้าและเป็นต้นแบบที่เรามาพัฒนาร่วมกันได้ครับ ทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำ มันไม่มีผิดมันไม่ถูกทุกอย่างคือการเรียนรู้ และมันจะนำไปสู่ธงที่เราตั้งไว้ว่าเราจะสร้างสุขภาวะให้เกิดในสังคมครับ